สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Format Factory นะครับ หรือเจ้าโปรแกรมนี้นั่นเอง เจ้าโปรแกรม Format Factory ครับ เป็นโปรแกรมสารพัดประโยชน์ สามารถใช้ในการแปลงไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์เพลงได้นะครับ จากขั้นตอนแรกผมจะขอทำการลบโปรแกรมตัวเก่าก่อนนะครับ จะได้ดาวน์โหลดพร้อมท่านผู้ชมเลย หลังจากที่ผมทำการ uninstall โปรแกรมแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มการดาวน์โหลดกันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิด Google Chrome เพราะอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทำการกดดาวน์โหลดครับ เลือกที่อยู่ไฟล์ ผมเลือกเป็นที่ ดิส พี ซี แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่ตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์ที่ตัว install ไว้นะครับ หลังจากนั้นให้กดคลิกขวา Run as admin ครับ จะอยู่หน้า install นะครับ ให้กด next กด next อันนี้เลือกที่อยู่ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเลือกที่อยู่ไฟล์ default ของมันเลยนะครับ ถ้าใครจะเลือกที่อยู่ไฟล์ให้กดที่ browse แล้วก็เลือกที่อยู่ไฟล์ที่ต้องการเลยครับ แล้วพอเลือกที่อยู่ไฟล์แล้วให้กด next อันนี้เขาแนะนำว่าให้เราติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ แต่ผมแนะนำให้กด decline ไปก่อนนะครับ หลังจากเรา install เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เรากด finish ไปเลยก็ได้ครับ จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เท่านี้การติดตั้งโปรแกรมก็เสร็จแล้วครับ สามารถเลือกใช้การแปลงไฟล์ที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ